สวัสดีค่ะ พี่พัสแปดสิบเก้า Thailand ฝากกดติดตามช่อง แปดสิบเก้า ของทิปด้วยนะคะ ทิปจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ และคลิปนี้เราก็มาต่อกันที่ โปรเน็ต Ais สำหรับลูกค้าที่เป็นซิมเก่า และก็ลูกค้าที่เป็นซิมใหม่นะคะ ซึ่งเป็นโปรเน็ตเร็ว สิบ เมก ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทต่อ สามสิบ วัน เราไปดูเงื่อนไขในการสมัครกันเลยนะคะ ซิมที่สามารถสมัครได้ สมัครได้ทั้งซิมใหม่และก็ซิมเก่าที่เป็นระบบเติมเงิน และก็สมัครได้ตลอดเวลานะคะ ไม่มีวันหมดเขตสมัครนะคะ ต่อมารายละเอียดของโปรนี้นะคะ เราจะได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สิบ เมก เล่นเน็ตได้ไม่อั้น ไม่ลดสปีด ไม่จำกัดปริมาณ รายละเอียดต่อมานะคะ ระยะเวลาในการใช้งาน สามสิบ วัน หรือ หนึ่ง เดือน รายละเอียดต่อมานะคะ ราคารวมภาษีจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท ต่อครั้งต่อ สามสิบ วัน รายละเอียดต่อมานะคะ โปรนี้นะคะเป็นการสมัครรายครั้งต่อครั้งไม่ต่ออายุอัตโนมัติ ต่อมาวิธีในการสมัครนะคะ สมัครด้วยตัวเองได้เลย สมัครกด ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเจ็ดสามแปดเก้า ดอกจันหนึ่งสองสามสี่ห้าหก สี่เหลี่ยมโทรออกนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ